สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ถือเป็นการยกระดับกระบะสายลุยที่ตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริงโดดเด่น ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความทันสมัยด้านหน้ามากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ แบบโครเมียมรมดำรับกับไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ทรงเพรียวที่มีซิกเนเจอร์เดย ดี เอล เสริมความดุดันขณะที่กันชนหน้าออกแบบ ให้มีมิติและเส้นสายเฉียบคม พร้อมช่องดักลม และสเกิร์ตล่างที่เพิ่มความสปอร์ตด้านข้างตัวรถโชว์เส้นสายที่ชัดเจน ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าจรดท้าย บ่งบอกถึงความบึกบึนและติดตั้งโป่งล้อสีดำที่เข้ากับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายใหม่ หุ้มด้วยยาง All Terrain สำหรับลุยทุกสภาพถนนขณะที่กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวด้านท้ายของ Hilux TRAVO ออกแบบ ให้ดูแข็งแรงพร้อมฝากระบะท้ายที่มีลายปั๊มชื่อรุ่นเด่นชัดมาพร้อมชุดไฟท้ายเลดดีไซน์สามมิติกันชนหลังแบบสปอร์ตและที่เหยียบขึ้นกระบะเพื่อความสะดวกในการใช้งานด้านโครงสร้างตัวถังยังคง ใช้แพลตฟอร์ม ladder frame ที่มีความแข็งแรงสูงรองรับงานบรรทุกหนัก และการลุยแบบออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Hilux TRAVO รุ่นใหม่ นี้ยกระดับความหรูหรา และความสะดวกสบายเทียบชั้นรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมคอนโซลกลางออกแบบใหม่ ให้มีความล้ำสมัย พร้อมจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมระบบนำทางกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พรีเมียมปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลังและทำความร้อนส่วนพวงมาลัย เป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมครบครันด้านมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด รวมถึงโหมดการขับขี่ต่างๆ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนซ้าย ขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และมีช่องชาร์จไฟทั้ง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี และที่ชาร์จไร้สายรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างครบถ้วน ขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO ในตลาดโลกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรกำลังสูงสุด ราว สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซล สอง สี่ ลิตรที่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม รวมถึงอาจมีรุ่นไฮบริดดีเซล ไฟฟ้าให้เลือกในบางประเทศเพื่อรองรับมาตรการลดมลพิษ และเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ทุกรุ่นส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก แปด จังหวะ และมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อการลุยเส้นทางทุรกันดารระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ double wishbone และด้านหลังแบบแหนบแผ่นซ้อนปรับเซตให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทั้งในทางเรียบและทางขรุขระด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้าจัดเต็ม ด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ พี ซี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือน และช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน เอ ที เอ ระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที และถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกเส้นทาง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO ถือเป็นกระบะรุ่นใหม่ ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง และการใช้งานในเชิงไลฟ์สไตล์อย่างลงตัวด้วยดีไซน์ที่ดุดัน และทันสมัย สมรรถนะที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีที่ครบครัน และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารที่เหนือระดับทำให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสูสีไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Isuzu D-Max หรือ Mitsubishi Triton และยังคงรักษาจุดเด่นของ Toyota ในด้านความทนทาน และความคุ้มค่าไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่มองหากระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์และยังคงให้ความรู้สึกภูมิใจ จะทุกครั้งที่ขับขี่